สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ตัวเงินตัวทองคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวเรามาทานอาหารอร่อยๆกันค่ะ คอหมูย่างมาแล้วค่ะ มีน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะคะ มีสลัดแล้วก็บะหมี่ลวก นี่ค่ะใส่กระเทียมเจียวหอมด้วย น่าทานมากๆเลยค่ะ ยำวุ้นเส้นมาแล้วยำวุ้นเส้นรวมมิตรนะคะ ใส่หมูสับด้วยค่ะ อร่อยมากๆเช่นกันค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ตอนนี้สเต็กปลาแซลมอนก็มาแล้วนะคะ ปลาแซลมอนทอดกรอบค่ะ ดูสิคะน่าทานมากๆเลยค่ะ มีน้ำสลัดด้วย น่าทานจริงๆเลยค่ะ มาค่ะมาลงมือทานกันเลยค่ะ มาแล้วมาแล้วตำถาดส้มตำเป็นถาดมาเลยค่ะ โอ้มีแคบหมูมีคอหมูย่างมีไก่ทอด มีไข่เค็ม ว้าว ดูสิคะถาดใหญ่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูนะคะว่าอร่อยแค่ไหนค่ะตำถาดอร่อยมากๆเลยค่ะ หลานสาวคนสวยก็มาด้วยนะคะ น้องจีจี้ค่ะ ดูสิคะยำวุ้นเส้นน่าทานมากๆเลยค่ะ รสชาติผ่านฉลุยค่ะ ไม่ผิดหวังเลยนะคะ โดยเฉพาะส้มตำถาดนี่น้องปูเป้บอกว่าอยากจะทานส้มตำมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆเลยค่ะ รสชาติของเขาผ่านฉลุยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อาหารอร่อยทุกเมนูเลยค่ะ โดยเฉพาะวุ้นเส้นนะคะ อยากจะให้ตัดบ้างนะคะ มันยาวเกินไปค่ะ สาวๆแต่งตัวสวยๆมา ก็คงไม่กล้าที่จะใช้มือตัดนะคะ ดูสิคะยาวมากเลยค่ะ <laughs> แต่ทานแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะ รสชาติได้ใจจริงๆเลยค่ะ คอหมูย่างนะคะ เนื้อนุ่มๆค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ โอ้ รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ ผ่านฉลุยค่ะ อร่อยค่ะ น้องจีจี้ชอบวุ้นเส้นค่ะ ดูสิคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ น้องจีจี้ไม่พูดไม่จาเลยนะคะ นี่ค่ะ ใครๆก็ชอบวุ้นเส้นนะคะ ของเขายำได้อร่อยมากๆเลยค่ะ ผ่านฉลุยค่ะ เมนูของหวานก็มาแล้วนะคะ บิงซูค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูนะคะ ว่าบิงซูของเขาจะอร่อยแค่ไหนค่ะ ท็อปปิ้งของเขานะคะจะให้มา3อย่างค่ะ แล้วก็มีนมข้นหวานมาให้ด้วยนะคะ แต่เราไม่ราดค่ะ เพราะว่ามันจะหวานเกินไปนะคะ โดยเฉพาะนะคะมีทับทิมกรอบด้วยค่ะ แล้วก็ลูกตาลเชื่อมนะคะ แล้วก็มีมะพร้าวกะทิที่เชื่อมแล้วนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ จะเทราดลงไปเลยในที่บิงซูก็ได้นะคะ แต่ว่าเราไม่ราดค่ะ เพราะว่ามันจะหวานเกินไปนะคะ ใครชอบก็ตักเนี่ยค่ะ แล้วก็มันเป็นทับทิมกรอบนะคะ อันนี้แล้วก็จะเป็นลูกตาลเชื่อมค่ะ แล้วก็จะเป็นมะพร้าวกะทินะคะ ตอนนี้ดิฉันจะเลือกทับทิมกรอบนะคะ นี่ค่ะทับทิมกรอบค่ะ แล้วก็ทานกับบิงซูเนี่ยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ สุดยอดผ่านฉลุยค่ะ ลูกตาลเชื่อมก็อร่อยนะคะ แต่ดิฉันชอบมะพร้าวกะทิค่ะ มะพร้าวกะทิเนี่ยเขาจะเชื่อมมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตัดเป็นชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ ก็ชิ้นใหญ่พอคำค่ะ มะพร้าวกะทิเนี่ยนะคะ ทานกับบิงซูก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ดิฉันชอบมากๆเลยค่ะ มะพร้าวกะทิเนี่ยอร่อยจริงๆค่ะ ยกนิ้วให้จากใจเลยค่ะว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ หลานสาวคนสวยชอบมากๆเลยค่ะ บิงซูค่ะ โดยเฉพาะน้องปูเป้นะคะ ชอบมากที่สุดเลยค่ะ ตอนนี้กำลังเซลฟี่ถ่ายภาพกันนะคะ สนุกแล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ น้องปูเป้บอกว่าจะต้องกลับมาทานบิงซูอีกนะคะ เพราะว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ พวกเรารับประทานอาหารที่ชั้น2กันนะคะ บิงซูนี้นะคะเฮียเฟิร์สต้องลงไปซื้อที่ชั้น1นะคะ แล้วก็ถือขึ้นมารับประทานที่ชั้น2ค่ะ พวกเรารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะลงไปหามุมสวยๆถ่ายภาพกันค่ะ ตรงนี้เป็นที่ถ่ายภาพที่สวยมากๆเลยค่ะ มีน้ำตกอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ เพื่อนๆได้ยินเสียงน้ำตกไหมคะ แต่ตอนนี้พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วนะคะ มืดแล้วค่ะ ก็จะมีเพียงแสงไฟนีออนนะคะ เห็นไหมคะ น้ำตกอยู่ด้านหลังค่ะ บรรยากาศสดชื่น อากาศก็เย็นมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ลองชมดูนะคะ มีสถานที่ให้เลือกถ่ายภาพมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราตามไปชมกันดูนะคะว่ามีที่ไหนบ้างค่ะ ตอนนี้น้องจีจี้เลือกถ่ายภาพนะคะ ก็ต้องเลือกมุมกล้องที่สวยนะคะ ภาพออกมาถึงจะสวยค่ะ บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ พวกเรามาถึงตัวเงินตัวทองคาเฟ่ตอนประมาณ5 โมงเย็นนะคะ แล้วตอนนี้ก็เวลาประมาณ2 ทุ่มแล้วค่ะ แต่ว่าบรรยากาศยามเย็นก็สวยมากๆไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆจะเลือกมาตอนเช้า ช่วงเช้า หรือว่าช่วงเย็นก็ได้นะคะ รับรองว่าบรรยากาศตอนไหนก็สวยทั้งนั้นเลยค่ะ
โอ้ มุมบรรยากาศยามเย็นสวยมากๆเลยค่ะ <laughs> เรามาชมบั้นท้ายสาวๆนะคะ ดูเบื้องหน้ามาเยอะแล้วคราวนี้ดูเบื้องหลังกันนะคะ
ตัวเงินตัวทองคาเฟ่อยู่ที่ย่านพระราม2นะคะ เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานครค่ะ มีมุมถ่ายภาพสวยๆมากมายเลยค่ะ รับรองว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนเลยค่ะ
โอ้นึกว่าเสียงเด็กร้อง ที่แท้เสียงหนูนี่เอง ไหนตัวไหนร้องแม่แม่เนี่ย
หลายๆคนก็ชอบมาถ่ายรูปที่มุมหน้าห้องน้ำเนี่ยนะคะ จะมีกระจกอยู่2บานค่ะ แต่มองดูแล้วมี 4 5 6 7 8 คนเลยค่ะ โอ้ น่ารักดีค่ะ โน่น 8 คนเลยค่ะ อันนี้เป็นวิวบรรยากาศหน้าห้องน้ำนะคะ
เกือบจะ18 นาฬิกาแล้วนะคะ ตอนนี้มีความสุขกันเยอะด้วยนะคะ
รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พนักงานบอกว่าบนดาดฟ้ามีกระบองเพชรเยอะเลยค่ะ มีหลายสายพันธุ์สวยๆเยอะๆเลยนะคะ หากว่าเพื่อนๆไม่ชอบนั่งห้องแอร์ก็มานั่งบนดาดฟ้าตรงนี้ได้เลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ลมพัดเย็นๆนะคะ
บนดาดฟ้าของเขานะคะจะจัดเป็นเนี่ยค่ะ ต้นกระบองเพชรเยอะเลยนะคะ ค่ำแล้วเขาก็จะมานั่งกันอยู่บนนี้ค่ะ เพราะว่ามันสวยนะคะ บรรยากาศดี แต่ว่าช่วงนี้อากาศร้อนเขาก็ไปนั่งห้องแอร์กันค่ะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ